โรเทสหนึ่งสามสี่โรเทส น่าเจอครับผมผมรายการ kurobuta gamer นะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วใครกดแชร์คลิปนี้สิบนาทีนะครับ อันนี้แบริแคมคือเพื่อนผมขอมาครับ เพื่อนผมบอกว่า ให้วาดหนวดดำนะครับ หนวดดำในวันพีซอ่ะเออให้วาดหนวดดำ นั่นแหละ หนวดดำผมเดี๋ยวผมดูแบบ แบบก่อนนะครับ นี่ต้องดูแบบนะครับไม่ดูแบบไม่ได้มันอยู่มันอยู่ไม่รอดหรอก นะครับ คือหนวดดำใช่ไหมครับ หนวดดำนะครับ เพื่อนขอ ต้องจัดให้ดิเออเพื่อนขอเราจัด จัดให้ให้เลยให้เลย นี่ หนวด นี่เลยพี่กัน หนวด หนวดดำนะหนวดดำนะครับ อาจจะนานหน่อยก็เป็นได้ครับ นี่ครับรูปภาพหนวดดำมาแล้วนะครับ คนดูจะไม่เห็นว่าผมดูใน iPad นะครับ นี่ครับเอาภาพนี้เลยดีกว่า ไม่เห็นหรอกครับ เออ เอาภาพที่ วาดได้จริงๆดีกว่า ให้มันต้องเครียดๆบ้าๆดีกว่านะครับ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อภาพนี้เลย นี่วาดวาดนะครับ เอาไปแบบนี้ว่าผมนี่อาจจะ วาดไม่ perfect กันหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่เด็ไม่เด็ลบลบลบ cancel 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 เพราะหนวดดำมันจะหน้าเรียวๆหน่อยใช่ป่ะเรียวๆ บางทีก็เรียวเกิน ประมาณนี้แล้วก็เรียงมาแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ มันจะมีอะไรข้างบนด้วยใช่ไหมนี้ แล้วก็ ตาคิ้วก่อนแล้วค่อยตา พี่ก็ขอว่า นะ แล้วจมูกมันก็จะยังไงไม่รู้ผมดูแบบแล้ว <laughs> จมูกนี่จะจมูกอะไรโอ้โห มันสุดยอดไปเลย นี่ฟันมันก็จะ นี่นี่ แล้วฟันเราจะมีฟันนะครับ ฟันนี้ฟันจะมีหนึ่งสองสามสามสี่นะครับ แล้วก็ลิ้นลิ้นจะเป็นแบบนี้ครับ ผมผมผมมันหนวดขาว จะไม่หนวดมันฟูฟูหรือเปล่า ลงสีแป๊บ ดูความเหมือน ความเหมือนใช่ใช่ใช่เลย นี่ตรงนี้สีฟ้า ปากสีนี่ดำแล้วตรงนี้ก็แดง หน้าน้ำตาลน้ำตาลเลย โอ้โหนี่ใช่เลยใช่เลย ใช่เลยไม่ใช่หนวดขาวไม่ใช่เลย ต่อไปก็ตัวสินะ ตัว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  ตัวก็ คอจะใหญ่ๆเลยเอ้ยผิดผิดผิดไม่ได้ผิด คอจะ ใหญ่ แล้วก็อี มีวันมือนะครับ อืมอืมหนวดขาวนี่เป๊ะเลยโอ้โหจบบริบูรณ์ ปั๊บ ปั๊บปั๊บไปเร็วปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้จะไม่ใช้หนวดขาวแล้ว เริ่มผิดปกติแล้วนะ ไล่ว่าต่อเลย อันนี้จะเป็นเสื้อ เสื้อ เป็นเสื้อ เสื้อแล้วก็ นี่เป็นแบบนี้ นี่นี่คือฝีมือการวาดภาพผลงานชิ้นโมเอง แล้วก็จะเป็นแบบนี้ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ จะมีนูนู คือนิ้วเนี่ยสอง ใช่เลยอ่ะใช่เลย โหมันญาติลูฟี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ดูดูแล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ปะโอ้ใช่เลยใช่เลยมันก็จะกอดแขนแบบไม่เห็นนิ้ว แล้วอีกข้างหนึ่งก็มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีหน้าอก ปั๊บ นี่นี่หน้าอกจะมีหน้าอกตรงนี้ครับปั๊บปั๊บปั๊บหน้าอก มันเหมือนตัวอะไรไปแล้วนะเนี่ย นี่ก็จะมีแบบว่ารายการรายการอะไรนะทั้งเครียดด้วยเครียดเครียด เดี๋ยวก็จะมีตรงนี้เราจะตรงนี้เลย นี่นี่ นี่เผ่าพันธุ์ยังยืด โหใช่เลยนะเนี่ย ดิวโอ้ใช่เลย ดูเอาว่าตัวให้ด้วยอ้วนๆหน่อยฮะ เสื้อมันจะสีแดงอันนี้ตรงนี้มันจะดำตรงนี้มันจะสีดำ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 ตรงนี้จะเป็นสีเหลือง เหลืองเหลืองลูกขอต้องเป็นสีเหลืองด้วยตรงนี้ เออไม่ใช่ดิเออ เออตรงนี้แหละ เออเออเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว cancel บัฟ cancel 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 ต้องมีตรงไหนผิดพลาดไปแน่เลยเนี่ยมันก็ตรงนะ เออตรง อ๋อตรงนี้หรือ นี่ นี่สีแดงเออ what's นี่นี่ เจ็ดนาทีแล้วเหรอเนี่ยเร็วจังเลย นี่เดี๋ยวก่อนคนอยู่สีขาวก่อนฝึก ใจเย็นเลยเออเดี๋ยวละ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้วยสินะ นี่นี่ เริ่มเละโจ๊กแล้วครับ ที่มือมือใช่ไหมมือ มือ มือมือมือ เสร็จแล้วนะครับสำหรับหนวดคอของเรา ตรงนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ ฟันฟัน ฟันไม่ได้แปรงหลายวันสีเหลืองเลื่อน นี่นี่เลย ไม่ได้แปรงฟันหลายวัน เอ๊ะเราเติมตรงนี้ต้องเติมอีกติ๊กตรงน่ะใช่เลย ใช่เลยเนี่ยเนี่ยแหละ save เลย save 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 ชื่ออะไรก็ได้ช่างเด้อ นี่ครับคือหนวดดำผมเป็นไง โอ้โหต้องเติมปีกต้องเติมปีก นี่ ปีก dark เลยนะเนี่ย สุดแล้วนะครับสำหรับ ตัวอะไรยังไม่รู้เลย โอ้ย นี่ต้องเติมเขา เพื่อนขอมาแล้วก็ต้องทำแน่ หนวดดำเสร็จแล้วต้องมีดาบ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  ชิงชิงชิง มา ดาบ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 เสร็จแล้วนะครับคือลง YouTube แป๊บนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายนะครับสำหรับหนวดดำคนนี้นี่เองนะครับ แม่ Secret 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 นะฟู กับบ๊ายบายแล้วเจอกัน